มาต่อกันที่ CP Meiji ร่วมกับสมาคมกีฬาจัมป์โรปไทยนะครับก็จัดกิจกรรมกระโดดเชือกออนไลน์เลยครับในระดับเยาวชนครั้งแรกของประเทศไทยนะครับโดยมุ่งเน้นนะครับในเรื่องของทางการทำให้เกิดกระแสการตื่นตัวนะครับในการกระโดดเชือกที่มีผลต่อเรื่องของความสูงของเด็กไทยครับ โดยกิจกรรม CP Meiji Junior Jump Rope Visual Challenge นะครับจัดขึ้นโดยรับสมัครเด็กเยาวชนอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีจากทั่วประเทศเลยครับแล้วก็เริ่มกิจกรรมกระโดดเชือกออนไลน์ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ ตุลาคมนี้โดยจะเป็นการกระตุ้นให้เด็กเยาวชนครับที่เข้าร่วมกิจกรรมออกกำลังกายด้วยการกระโดดเชือกอย่างน้อย สิบสี่ วันและต้องกระโดดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ครั้งในแต่ละวันเพื่อพิชิตเหรียญรางวัลและใบประกาศนียบัตรผ่านการแข่งขันเมื่อจบโครงการเลยครับ คุณชาลินีภูลมงคลนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์บริษัท CP Meiji จำกัดก็กล่าวแล้วครับว่ากิจกรรมครั้งนี้นะครับทาง CP Meiji ตอกย้ำนโยบายพัฒนาเด็กและเยาวชนเป็นกลุ่มบุคคลที่ CP Meiji นะครับให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆมาโดยตลอดวันนี้ครับ CP Meiji ได้คำนึงถึงสุขภาพและการเจริญเติบโตในวัยเด็กขึ้นมานะครับทาง CP Meiji จึงได้จัดแคมเปญ CP Meji Fit to the High นะครับขึ้นมาครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้น้องๆไม่สามารถไปโรงเรียนได้จำเป็นต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านและก็มีทางเลือกน้อยในการออกกำลังกายเวลาอยู่บ้านนะครับขณะเดียวกันนะครับเราก็เล็งเห็นความสำคัญในการเพิ่มความสูงของเด็กวัยนี้นะครับเพราะถ้าผ่านช่วงเวลาอายุตรงนี้ไปก็เท่ากับเสียโอกาสอย่างมากในการเพิ่มความสูงของน้องๆเราจึงจัดกิจกรรมกระโดดเชือกออนไลน์ ก็ได้รับความร่วมมือและก็การสนับสนุนที่ดีนะครับจากสมาคมกีฬาจัมป์โรปไทยโดยให้น้องๆครับสามารถกระโดดเชือกอยู่ที่บ้านได้เวลาไหนก็ได้ครับท่าไหนก็ได้เก็บสถิติแล้วส่งผลเข้ามาครับถ้าทำตามเป้าหมายได้ก็จะได้เหรียญรางวัลและก็ใบประกาศนียบัตรจากทางสมาคมและ CP Meiji นะครับนอกจากนี้นะครับเราจะมีเกมให้น้องได้สนุกไปกับกิจกรรมของเราตลอดเดือนตุลาคมครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงของการปิดเทอมแล้วก็เราก็เชื่อนะครับว่าจากกิจกรรมนี้ครับจะทำให้เด็กๆเยาวชนของเรารวมถึงผู้ปกครองหันมาใส่ใจการออกกำลังกายมากขึ้นโดยเฉพาะกีฬากระโดดเชือกครับ มาต่อกันที่เรื่องราวฟอร์มูล่าวันนะครับแม็กเฟอร์สตัปเปนนะครับนักขับรถส่วนหนึ่งชาวฮอลแลนด์ก็คว้าแชมป์ต่อหน้ากองเชียร์ในบ้านของตัวเองอย่างยิ่งใหญ่นะครับหลังควบรถเรดบูลนะครับนำแบบม้วนเดียวจบในดัชกรังปรีครับ